สวัสดีท่านผู้ชมยามบ่ายร้อนๆด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dora Jelly Channel จ้า วันนี้อากาศร้อนๆครับ ก็เลยมาหาอะไรปวดหัวเล่นครับ ปวดหัวร้อนยังไม่พอต้องมาปวดหัวไอ้นี่อีก กับ God Tower ชั้นที่ 10 แล้วครับผม วันนี้เราจะมาตะลุยกันต่อ กับปริศนาชวนปวดกะโหลก แต่เราไม่กลัวครับ วันนี้เอาพารามาด้วย1กระปุก เดี๋ยวถ้าคิดไม่ออกจะกินพาราเล่นนะครับ ข้อ 10 ข้อ 10 มันคืออะไรครับผม ขออนุญาต <coughs> อันนี้ถ้าคนที่พิมพ์งานบ่อยๆจะรู้นะครับผม คนที่ไม่ค่อยได้ใช้ Microsoft Word นี่ก็จะงงว่ามันคืออะไร Google ช่วยท่านได้ครับคำใบ้ของปริศนาข้อนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนบ้าเปลี่ยนบออะไร เปลี่ยน3ทีครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แต่เนื่องจากว่าผมพอจะรู้อยู่แล้วครับว่าไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันคืออะไร สำหรับคนที่พิมพ์งานบ่อยๆนะครับ มันคือภาษาวิงดิง รู้จักกันหรือเปล่าภาษาวิงดิงนะจ๊ะ ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนภาษาวิงดิงให้เป็นภาษามนุษย์ เดี๋ยวเราดูตารางการเปลี่ยนแปลงกันครับ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยไหนจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เป็นรูปกระดาษพับมุมนะครับแล้วก็มีรูปลิ้นชักเหล็ก2อัน กระดาษพับมุมกระดาษพับมุม นี่กระดาษพับมุมคือเลข2ครับผมเดี๋ยวผมจดไว้ก่อน เลข2แล้วก็ลิ้นชักเหล็กนะครับ2อัน ลิ้นชักเหล็ก นี่ป่ะเลข5ป่ะผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับ255แล้วก็เป็นรูป กล้องครับกล้องนาฬิกาทรายแล้วก็เมาส์ กล้องคือ9นาฬิกาทรายคือ6ครับเมาส์คือ8 968รูปกล้องครับแล้วก็คีย์บอร์ด2อัน กล้องคือ9คีย์บอร์ดคือ7ครับผม977นาฬิกาทรายครับ2อัน คือ66กระดาษพับมุมกระดาษปึกครับ แล้วก็คีย์บอร์ด กระดาษพับมุม2กระดาษปึก4คีย์บอร์ด7ครับ247กระดาษพับมุม2ครับนาฬิกาทราย เท่าไหร่วะ6แล้วก็กระดาษพับมุมอีกอันหนึ่งเป็น262ครับ262แล้วก็อันสุดท้ายเป็น ลิ้นชักเหล็กลิ้นชักเหล็กคือ5แล้วก็กล้องคือ9นะครับ599เราได้ชุดตัวเลขมาแล้วครับ แล้วยังไงต่อ คำใบ้มันบอกให้เปลี่ยน3ทีนะครับนี่ผมเปลี่ยน1ทีเปลี่ยนจากวิงดิงเป็นตัวเลขครับแล้วที่ตัวเลขคืออะไร ปลายทางของคำตอบนี้น่าจะเป็นตัวอักษรครับ คำตอบน่าจะเป็นตัวอักษร เพราะฉะนั้นผมน่าจะแปลงจากตัวเลขเป็นตัวอักษร และ255นี่มันหมายถึงอะไรครับ ผมจะพิมพ์ว่า 255 นี่คือโค้ดอะไรนะครับ ใน Google มีขึ้นมาครับว่าเป็นประเทศทันซาเนีย โอเคครับผมมันน่าจะ ทันซาเนีย Country code 968ครับผม ประเทศโอมานครับ 977 เนปาลครับผม 66ครับ ไทยแลนด์ ต้องว่าเลขคุ้นๆบวก66ตามด้วยเบอร์มือถือ ไทยแลนด์247ครับผม เหมือนจะมีคนเอาเลขนี้มา search ใน Google กันค่อนข้างบ่อยนะครับ น่าจะเป็นพวกที่เล่น game แบบเดียวกับผมนี่แหละ Ascension Island นะครับ เกาะบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับ 262 262คือประเทศ มาโยเต้อะไรนะครับรียูเนียน มาโยเต้กับ รียูเนียน จดไว้ก่อนครับไม่แน่ใจ แล้วก็599เนเธอร์แลนด์ ทีนี้เราก็ได้ครบแล้วครับ 7 ประเทศ แล้วไงครับผม คำตอบมันไม่น่าจะใส่หมดนั่นหรอกนะ ผมว่า มันจะยาวไปป่ะครับ ทันซาเนีย โอมาน เนปาล ไทยแลนด์ เอเซนชัน ไอแลนด์ มาโยเต้ รียูเนียน เนเธอร์แลนด์ มันบอกว่าให้เปลี่ยน 3 ครั้ง ครั้งแรกผมเปลี่ยนจากวิงดิงเป็นตัวเลขครับ ครั้งที่ 2 ผมเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นประเทศครับ ครั้งที่ 3 ผมจะเปลี่ยนประเทศเป็นอะไรครับผม คำตอบต้องเป็นตัวอักษรแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นชื่อประเทศเป็นอักษรอยู่แล้ว งั้นเราจะใช้ตัวอักษรที่อยู่ในชื่อประเทศเนี่ยครับมาเป็นคำตอบ ผมจะเอาตัวหน้ามาก่อน ทันซาเนีย อักษรตัวหน้าของแต่ละประเทศนะครับ TON TAMN ครับผม TONTAMN ครับ ทอนเทม <laughs> Access Deny ครับผม TONTARN ครับผม TONTARN ต้นตาล ทนทาน ทนทานนะครับ ผ่านแล้ว